คนท้องห้ามไปงานศพ จงปกป้องรุ่งอรุณแห่งชีวิตใหม่ จากพายุร้ายแห่งความโศกเศร้า เคยไหมคะ ที่ในช่วงเวลาที่คุณกำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ที่สำคัญที่สุดในชีวิต โชคชะตากลับเล่นตลกด้วยการพรากบางสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันไปจากคุณ ในขณะที่มือข้างหนึ่งกำลังเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความฝัน มืออีกข้างกลับต้องเผชิญหน้ากับความโศกเศร้าอันหนักหน่วงจากการสูญเสีย เป็นสองความรู้สึกที่เดินทางสวนกัน แต่กลับมาปะทะกันอย่างรุนแรงอยู่กลางใจของเรา เราจะประคองความหวังที่ยังบอบบางให้รอดพ้นจากพายุแห่งความทุกข์ได้อย่างไร เราจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้งอกงามขึ้นมาท่ามกลางบรรยากาศของการจากลาได้อย่างไร คนโบราณมีคำสอนที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้งต่อสภาวะเช่นนี้มากค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือข้อห้ามที่ว่า คนท้องห้ามไปงานศพ เมื่อได้ยินเผินๆอาจจะฟังดูเป็นเรื่องของไสยศาสตร์และความเชื่องมงาย แต่หากเราลองพิจารณาถึงแก่นแท้ของกุศโลบายนี้ เราจะได้พบกับบทเรียนอันยิ่งใหญ่ว่าด้วยการปกป้อง การแบ่งพื้นที่ และการอนุญาตให้ตัวเองได้อ่อนแอในช่วงเวลาที่ชีวิตเรียกร้องให้เราต้องเข้มแข็งที่สุด วันนี้นะคะ โบราณว่าไว้จะพาทุกท่านไปสัมผัสเรื่องราวของพราว หญิงสาวผู้ทิ้งชีวิตที่มั่นคงทั้งชีวิต เพื่อมาให้กำเนิดความฝันที่เธออุ้มท้องมานมนาน แต่แล้วโชคชะตากลับพัดพาความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดเข้ามาในชีวิต ในสัปดาห์เดียวกันคำสอนของคนโบราณจะช่วยให้เธอประคับประคองลูกในท้องที่เป็นนามธรรมนี้ ให้รอดพ้นจากพลังงานอันหนักอึ่งของความตายได้อย่างไร มาร่วมเดินทางและเรียนรู้ไปพร้อมกันกับเธอค่ะ หลังจาก สิบห้า ปีในชุดสูทสีเข้มและรองเท้าส้นสูงที่บีบรัด ชีวิตของพราวในฐานะทนายความบริษัทกฎหมายชั้นนำก็มาถึงจุดที่เธอรู้ว่า นี่ไม่ใช่ชีวิตของเธออีกต่อไปแล้ว เธอยอมแลกเงินเดือนหกหลัก ความมั่นคงและตำแหน่งที่น่าเกรงขาม กับความฝันหนึ่งเดียวที่เธอมีมาตั้งแต่เด็ก นั่นก็คือการเปิดร้านหนังสืออิสระเล็กๆ ที่มีคาเฟ่หอมกรุ่นซ่อนตัวอยู่ ร้านหนังสืออักษรรม คือลูกที่เธออุ้มท้องมาตลอดการทำงาน มันคือผลึกแห่งความรักในวรรณกรรมที่ได้มาจากคุณยาย มันคือเงินเก็บทั้งชีวิต และมันคือความหวังสุดท้ายที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย พราวทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับร้านนี้ เธอออกแบบตกแต่งร้านด้วยตัวเองทุกตารางนิ้ว เธอคัดเลือกหนังสือทุกเล่มด้วยหัวใจ และเธอเรียนชงกาแฟอย่างหนักหน่วงนานหลายเดือน ร้านหนังสือร้านนี้ไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่มันคือตัวตนของเธอ หลังจากเตรียมการมานานกว่าหนึ่งปี ในที่สุดวันเปิดร้านอักษรรมอย่างเป็นทางการก็ถูกกำหนดขึ้น วันเสาร์ที่จะถึงนี้ แต่แล้วในคืนวันจันทร์ของสัปดาห์เดียวกันนั่นเอง โทรศัพท์ที่ดังขึ้นกลางดึกก็ได้พรากโลกทั้งใบของเธอไป คุณยายผู้เป็นดั่งดวงใจ เป็นรากแก้วที่คอยยึดเหนี่ยวชีวิตของเธอมาตลอด ได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคชรา หัวใจของพราวแตกสลาย ความฝันที่กำลังจะผลิบานในวันเสาร์ถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกแห่งความโศกเศร้าในวันจันทร์ กำหนดการฌาปนกิจของคุณยายถูกจัดขึ้นในวันพฤหัส หนึ่งวันก่อนที่ร้านของเธอจะเปิดทำการ สติของพราวแตกกระเจิง เธอกลายเป็นคนสองคนที่อาศัยอยู่ในร่างเดียวกัน คนหนึ่งคือหลานสาวคนโตที่ต้องเข้มแข็ง เธอต้องเป็นเสาหลักให้แม่และนานา จัดการเรื่องเอกสารประสานงานกับทางวัด ต้อนรับแขกเรือที่มาเคารพศพ เธอจมอยู่กับความทรงจำ กลิ่นธูปและน้ำตา อีกคนหนึ่งก็คือเจ้าของธุรกิจมือใหม่ที่มีเส้นตายรออยู่ ช่างยังติดตั้งเครื่องทำกาแฟไม่เสร็จ หนังสือล็อตสุดท้ายยังมาส่งไม่ครบ พนักงานพาร์ทไทม์ที่เพิ่งรับมายังต้องรับการฝึกอบรม ทุกอย่างกำลังรอการตัดสินใจของเธอ พราววิ่งรอกระหว่างโลกสองใบที่แตกต่างกันสุดขั้ว ตอนกลางวันเธออยู่ในงานศพ รับฟังคำปลอบโยนและความเสียใจ ใบหน้าของเธอเปื้อนน้ำตา แต่ในใจก็กำลังกังวลเรื่องใบอนุญาตประกอบกิจการที่ยังไม่ได้ พอตกกลางคืน เธอกลับมาที่ร้านหนังสือที่เงียบสงัด พยายามจัดเรียงหนังสือบนชั้น แต่มือไม้กลับสั่นแทและน้ำตาก็ไหลออกมาเปียกปกหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่า เธอรู้สึกผิด รู้สึกผิดที่ในขณะที่กำลังเศร้า เธอก็อดคิดเรื่องงานไม่ได้ และรู้สึกผิดที่ในขณะที่กำลังทำงาน เธอก็กลับไม่สามารถทุ่มเทให้กับการไว้อาลัยคุณยายได้อย่างเต็มที่ พลังงานของเธอถูกสูบออกจนหมดสิ้น ความโศกเศร้ากำลังกัดกินความตื่นเต้นยินดี และความเครียดจากงานกำลังบั่นทอนเรี่ยวแรงที่จะยืนหยัดต่อสู้กับความทุกข์ ลูกที่เธอกำลังจะให้กำเนิด กำลังจะขาดอากาศหายใจตายอยู่ในท้องของเธอ ก่อนที่จะได้ลืมตาดูโลกซะอีก
บ่ายวันพุธ วันสวดอภิธรรมคืนที่สอง พราวยืนต้อนรับแขกอยู่หน้าศาลาด้วยสภาพอิดโรย ดวงตาของเธอแดงก่ำและบวมช้ำจากการร้องไห้และการไม่ได้นอน เธอกำลังคุยโทรศัพท์เสียงเครียดกับบริษัทขนส่ง ที่ทำหนังสือของเธอเสียหาย ขณะเดียวกันก็ต้องหันไปยกมือไหว้ขอบคุณแขกที่ทยอยเข้ามาในงาน พราว พอแล้วลูก วางโทรศัพท์ลงก่อน เสียงเรียบๆแต่เปี่ยมด้วยเมตตาดังขึ้นข้างตัวเธอ ป้าอุไร น้องสาวแท้ๆของคุณยาย เดินเข้ามาแล้วค่อยๆเอามือมากุมโทรศัพท์ของเธอไว้ ป้าอุไรเป็นหญิงชราที่สง่างาม ใบหน้าของท่านมีริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตายังคงสุกใสและเปี่ยมไปด้วยปัญญา ท่านเป็นคนที่เงียบขรึม แต่ทุกคนในตระกูลต่างให้ความเคารพยำเกรงในคำพูดของท่านเสมอ แต่หนูต้องจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จค่ะคุณป้า มันสำคัญมาก พราวพยายามจะอธิบาย ป้าอุไรส่ายหน้าช้าๆ ท่านจูงมือพราวให้เดินออกมาจากหน้าศาลา ไปนั่งพักที่ม้านั่งหินอ่อนใต้ต้นลีลาวดีที่เงียบสงบกว่า ท่านมองหน้าหลานสาวที่ซูบซีดลงไปถนัดตา แล้วถอนหายใจเบาๆ พราวเอ๋ย ฟังป้านะลูก คนโบราณท่านสอนสืบกันมา ท่านถือเป็นข้อห้ามสำคัญเลยนะ ว่าคนท้องเนี่ยเขาห้ามมางานศพ พราวขมวดคิ้วด้วยความไม่เข้าใจ ทั้งเหนื่อยทั้งสับสน คุณป้าคะ แต่พราวไม่ได้ท้องนะคะ และนี่คืองานของคุณยาย พราวจะทิ้งคุณยายไปได้ยังไง แววตาของป้าอุไรอ่อนโยนลง ใครว่าลูกไม่ท้อง ลูกกำลังท้องอยู่นะพราว ท่านพูดพลางเหลือบมองไปยังทิศที่ตั้งของร้านหนังสือของพราว ราวกับมองเห็นมันได้จากตรงนี้ ร้านอักษรารมของลูกนั่นแหละ คือลูกในท้องของลูกตอนนี้ คำพูดของต้าอุไรทำให้พราวนิ่งงันไปเหมือนมีคนมาเปิดสวิตช์ไฟในห้องที่มืดมิด ความฝันที่กำลังจะเกิดนะลูก มันก็ไม่ต่างอะไรจากทารกในครรภ์หรอก มันยังใหม่ มันยังบอบบาง มันต้องการพลังงานดีๆ ต้องการความรักความเอาใจใส่เป็นพิเศษ แล้วตอนนี้ลูกกำลังพาลูกในท้องของลูกมานั่งอยู่ท่ามกลางความโศกเศร้า มาอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานของการสูญเสีย ลูกคิดว่าเด็กในท้องของลูกเขาจะเติบโตแข็งแรงได้อย่างไรกัน
พลาวนั่งฟังนิ่ง น้ำตาเริ่มเอ่อคลอขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่น้ำตาแห่งความเศร้า แต่เป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจที่เพิ่งบังเกิด ป้าอุไรอธิบายต่อ ที่คนโบราณเขาห้ามคนท้องมางานศพ เปลือกนอกคือความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ เรื่องวิญญาณคนตายจะมาทำร้ายเด็กในท้อง ซึ่งนั่นก็เป็นกุศโลบายให้คนกลัวและปฏิบัติตาม แต่แก่นแท้ของปัญญาที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นั้น มันคือเรื่องของจิตใจและพลังงานล้วนๆ คนท้องน่ะ ร่างกายและฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลง จิตใจก็ย่อมอ่อนไหวง่ายเป็นธรรมดา การมาอยู่ในงานที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ และความทุกข์ระทม มันจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของแม่ และส่งผลถึงลูกในท้องได้โดยตรง คนโบราณเขาเข้าใจสัจธรรมข้อนี้ดี เขาจึงสร้างข้อห้ามนี้ขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อกีดกัน แต่เพื่อปกป้องต่างหาก มันคือการอนุญาตอย่างเป็นทางการจากสังคม ให้คนท้องได้ดูแลตัวเองและลูกอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด แล้วป้าอุไรก็เริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตของครอบครัวให้พลาวฟัง เรื่องของลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งของท่านที่พลาวไม่เคยรู้จัก สมัยสาวๆ ป้ามีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งชื่อคำล่า คำล่าเป็นคนมีพรสวรรค์เรื่องการทอผ้าซิ่นตีนจก มากที่สุดในหมู่บ้าน ลวดลายของแกจะวิจิตรและมีชีวิตชีวายิ่งกว่าใคร อยู่มาปีหนึ่งคำล่าได้คิดค้นลายผ้าไหมขึ้นมาได้ลายหนึ่ง เป็นลายที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน มันงดงามและซับซ้อนมาก ใครๆก็บอกว่าถ้าทอผ้าผืนนี้สำเร็จ ชื่อเสียงของแกจะโด่งดังไปทั่วแผ่นดิน การทอผ้าผืนนั้นก็เหมือนการให้กำเนิดลูกคนสำคัญของแก พราวนั่งฟังอย่างตั้งใจ จิตของเธอค่อยๆจมลงไปในเรื่องเล่า ภาพของหมู่บ้านทอผ้าในอดีต ค่อยๆชัดเจนขึ้นมา เธอเห็นภาพของหญิงสาวชื่อคำล่า นั่งอยู่หน้ากี่ทอผ้าขนาดใหญ่ นิ้วของเธอร้อยเรียงเส้นไหมหลากสีสันอย่างคล่องแคล่ว บนผืนผ้าปรากฏลวดลายที่งดงามอย่างน่าอัศจรรย์ มันคือความฝัน คืออนาคต คือชีวิตทั้งชีวิตของเธอที่กำลังก่อร่างขึ้น แต่ในปีเดียวกันนั่นเอง เสียงของป้าอุไรเล่าต่อ หมู่บ้านของเราก็เจอกับอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบร้อยปี น้ำป่าไหลหลากมาตอนกลางคืน พัดเอาบ้านเรือนและไร่นาเสียหายไปเกือบทั้งหมด มันคืองานศพครั้งใหญ่ของหมู่บ้านเรา ทุกคนสิ้นเนื้อตระประดา มีแต่เสียงร้องไห้และความทุกข์ระทมอยู่ทุกหนทุกแห่ง ด้วยความที่เป็นคนมีน้ำใจ คำล่าทิ้งกี่ทอผ้าของแกไว้กลางคัน แล้วก็เอาเรี่ยวแรงทั้งหมดไปช่วยเหลือคนอื่น ทั้งวันทั้งคืน แกไปช่วยเขารื้อบ้านที่พัง ช่วยเขาทำอาหารแจกจ่าย ช่วยปลอบใจคนที่สิ้นหวัง แกแบกรับเอาความทุกข์ของคนทั้งหมู่บ้านมาไว้บนบ่าของแกเอง โดยไม่เหลือที่ว่างให้กับลูกของแกที่อยู่บนกี่ทอผ้าเลยสักนิด เวลาผ่านไปหลายเดือน พอน้ำลดและทุกอย่างเริ่มกลับสู่ภาวะปกติ คำล่าก็กลับไปที่กี่ทอผ้าของแกอีกครั้ง แต่ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จิตใจของแกที่บอบช้ำจากความโศกเศร้าทำให้แกไม่สามารถจดจ่อกับงานที่ละเอียดอ่อนได้อีกต่อไป มือของแกที่หยาบกร้านจากการทำงานหนัก ก็สูญเสียความนุ่มนวลในการร้อยเรียงเส้นไหมไปแล้ว และที่น่าเศร้าที่สุดคือแกจำลวดลายที่ซับซ้อนที่เคยออกแบบไว้ไม่ได้อีกต่อไป ความทรงจำเกี่ยวกับมันถูกกระแสน้ำตาและความทุกข์พัดหายไปจนหมดสิ้น สุดท้ายผ้าซิ่นผืนที่เป็นดั่ง masterpiece ของคำล่าก็ไม่เคยถูกทอสำเร็จ ลูกของแกตายไปเสียก่อนที่จะได้เกิด ไม่ใช่เพราะแกไม่เก่ง แต่เพราะในช่วงเวลาที่ลูกของแกต้องการการปกป้องมากที่สุด แกกลับพาลูกไปตากแดดตากฝนแห่งความทุกข์จนมันเหี่ยวเฉาและตายไปในที่สุด เรื่องของคำล่า มันสะท้อนภาพของพราวได้อย่างเจ็บปวด เธอคือคำล่า ร้านหนังสือคือผ้าซิ่นผืนนั้น และงานศพของคุณยายก็คืออุทกภัยครั้งใหญ่ หากเธอยังคงฝืนทำทุกอย่างพร้อมกันต่อไป ลูกของเธอก็อาจมีชะตากรรมไม่ต่างกัน
แล้วพราวควรจะทำยังไงคะคุณป้า พราวถามเสียงเครือ พราวรักคุณยาย แต่พราวก็ทิ้งร้านไปไม่ได้ พราวรู้สึกผิดไปหมด ป้าอุไรกุมมือหลานสาวแน่น ลูกไม่ต้องเลือก และลูกก็ไม่ผิด ลูกแค่เรียนรู้ที่จะแบ่งโลก ปัญญาของคนโบราณ สอนให้เรารู้จักกั้นเขตอาคมในช่วงเวลาแบบนี้ กั้นเขตอาคม มันไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์หรอกนะ แต่มันคือการสร้างขอบเขตที่ศักดิ์สิทธิ์ให้กับอารมณ์และหน้าที่ของตัวเอง ป้าอยากให้ลูกทำสี่อย่างนี้ หนึ่ง. ยอมรับและให้เกียรติทั้งสองโลก บอกกับตัวเองว่า ฉันกำลังโศกเศร้ากับการจากไปของคุณยาย และมันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง และในขณะเดียวกัน ก็บอกว่า ฉันกำลังตื่นเต้นและรับผิดชอบต่อการให้กำเนิดความฝันของฉัน และมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเช่นกัน อย่าตัดสินว่าความรู้สึกไหนถูกหรือผิด ทั้งสองอย่างเป็นความจริงของลูกในตอนนี้ สอง. แบ่งเวลาไม่ใช่แบ่งใจ กำหนดเวลาในแต่ละวันให้ชัดเจนไปเลย เช่นตั้งแต่เช้าถึงบ่ายสามฉันจะอยู่ที่วัด ฉันจะอุทิศกายและใจทั้งหมดให้กับการไว้อาลัยคุณยาย ฉันจะร้องไห้ถ้าอยากร้อง ฉันจะอยู่กับครอบครัว ในช่วงเวลานี้ เรื่องร้านจะไม่มีตัวตน สาม. สร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ และกำหนดว่าตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม ฉันจะอยู่ที่ร้าน ที่นี่คือห้องคลอดของฉัน และเมื่อลูกก้าวเท้าเข้าไปในร้าน ลูกต้องทำพันธสัญญาว่า ลูกจะวางความเศร้าไว้ข้างนอกก่อน ในนี้จะมีแต่พลังของการสร้างสรรค์ มีแต่ความหวัง มีแต่ความสุขกับหนังสือและกาแฟ เหมือนมีเส้นอาคมขีดไว้ที่ประตู ก้าวข้ามเข้ามาแล้ว คือโลกใบใหม่ สี่. ร้องขอความช่วยเหลือ ลูกไม่ใช่ยอดมนุษย์นะพราว ลูกอ่อนแอได้ ที่วัดแบ่งงานให้ญาติคนอื่นทำบ้าง ที่ร้านจ้างคนเพิ่มเฉพาะกิจ หรือขอให้เพื่อนที่ไว้ใจมาช่วยดูแลในส่วนที่ลูกไม่ไหว การยอมรับความช่วยเหลือคือความเข้มแข็ง ไม่ใช่ความอ่อนแอ คำแนะนำของป้าอุไรเหมือนแผนที่ที่ถูกกางออก มันมอบทิศทางให้กับพราวที่กำลังหลงทางอยู่ในพายุอารมณ์ มันไม่ได้บอกให้เธอเลิกเศร้า แต่สอนวิธีที่จะเศร้าอย่างมีขอบเขต และสร้างอย่างมีพื้นที่
พราวตัดสินใจทำตามคำแนะนำของป้าอุไร มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในช่วงแรก ความรู้สึกผิดยังคงคอยทิ่มแทงเธออยู่เสมอ เช้าวันพฤหัส เธออยู่ที่วัด เธอไม่ได้แตะต้องโทรศัพท์ที่เกี่ยวกับงานเลย เธอใช้เวลาไปกับการนั่งคุยกับญาติญาติๆถึงความทรงจำดีๆ ที่มีต่อคุณยาย เธอร้องไห้ แต่เป็นการร้องไห้ที่ปลดปล่อย พอถึงตอนเย็น เธอกลับไปที่ร้าน เธอหยุดยืนอยู่หน้าประตู หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า นี่คือเวลาของการสร้าง เธอเข้าไปในร้าน เปิดเพลงเบาๆ แล้วเริ่มลงมือทำในสิ่งที่ต้องทำ และเธอก็พบว่า เธอสามารถทำมันได้จริง ๆ เธอสามารถแยกโลกทั้งสองใบออกจากกันได้
วันศุกร์วันฌาปนกิจเป็นวันที่หนักหน่วงที่สุด พราวอุทิศทั้งวันให้กับคุณยาย เธอไม่ได้ไปที่ร้านเลย แต่เธอได้มอบหมายให้พนักงานและเพื่อนสนิทช่วยดูแลความเรียบร้อยแทน เธออนุญาตให้ตัวเองได้จมอยู่กับความเศร้าอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นการให้เกียรติคุณยายเป็นครั้งสุดท้าย แล้วแล้ววันเสาร์ก็มาถึง วันเปิดร้านอักษรารมณ์ พราวตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งเศร้าคิดถึง ทั้งตื่นเต้น ทั้งกังวล แต่เธอไม่สับสนอีกต่อไปแล้ว เธอไปที่ร้าน หน้าร้านมีพวงหรีดดอกไม้สวยงาม จากเพื่อนๆและครอบครัววางให้กำลังใจเธออยู่ เธอจุดธูปหนึ่งดอก แล้วบอกกับท้องฟ้าเบาๆว่า ยายจ๋า ดูสิ พราวทำสำเร็จแล้วนะ ร้านนี้พราวขอมอบให้เป็นเกียรติกับยายนะจ๊ะ วันนั้นร้านอักษรารมณ์เต็มไปด้วยผู้คน มีทั้งญาติพี่น้องที่เพิ่งผ่านพ้นความเศร้ามาด้วยกัน มีทั้งเพื่อนฝูง และมีลูกค้าแปลกหน้าที่หลงไหลในกลิ่นหนังสือและกาแฟ บรรยากาศในร้าน อบอวลไปด้วยความรัก กำลังใจ และความหวัง มันคือการเฉลิมฉลองชีวิตใหม่ ที่ถือกำเนิดขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ท่ามกลางเงาของความตายที่เพิ่งผ่านพ้นไป พราวยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์กาแฟ มองดูภาพตรงหน้าด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้น เธอเข้าใจแล้วว่า ชีวิตไม่ได้บังคับให้เราต้องเลือกข้าง ระหว่างความสุขกับความทุกข์ แต่ชีวิตสอนให้เราเรียนรู้ที่จะประคองโอบกอดความรู้สึกทั้งสองอย่างไว้พร้อมๆกัน ตราบใดที่เราฉลาดพอที่จะกั้นเขตอาคม เพื่อไม่ให้โลกใบหนึ่ง เข้าไปทำลายโลกอีกใบหนึ่งจนพังพินาศไป
คนท้องห้ามไปงานศพ คือภูมิปัญญาที่สอนให้เรารู้จักปกป้องความหวังที่ยังบอบบางของเรา ไม่ว่าการตั้งครรภ์ของคุณในตอนนี้จะเป็นโครงการใหม่ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในรูปแบบใดก็ตาม และไม่ว่างานศพที่คุณกำลังเผชิญ จะเป็นการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก การสิ้นสุดของหน้าที่การงาน หรือความล้มเหลวที่เพิ่งเกิดขึ้น จงอย่าลืมที่จะกั้นเขตอาคมให้กับตัวเอง สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับความฝันของคุณได้เติบโต อนุญาตให้ตัวเองได้โศกเศร้าอย่างเต็มที่ในเวลาที่ควรเศร้า และอนุญาตให้ตัวเองได้สร้างสรรค์อย่างเต็มกำลังในเวลาที่ควรสร้าง คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แต่คุณจำเป็นต้องมีปัญญาในการจัดการกับความเปราะบางของตัวเอง เพราะถึงแม้รุ่งอรุณและการลาจากจะอยู่ใกล้กันเพียงแค่เอื้อม แต่หน้าที่ของเราคือการประคับประคองแสงอรุณนั้น ให้ผ่านพ้นค่ำคืนอันหนาวเหน็บไปให้ได้ เพื่อที่มันจะได้สาดส่องเป็นวันที่สวยงามในที่สุด สำหรับวันนี้โบราณว่าไว้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวให้กับคนที่คุณรัก เพื่อส่งต่อปัญญานำทางชีวิต สวัสดีค่ะ